นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มีการติดต่อระหว่างภายในกับภายนอก โดยสิ่งที่เรียกว่าจิต ทำหน้าที่ในการติดต่อ ถ้าเรา ไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตก็ไม่มีเครื่องมืออะไรจะทำหน้าที่ก็ทำไม่ได้ นั่นก็เท่ากับไม่มีจิตอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ความสำคัญ แก่สิ่งที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นสิ่งที่ทำให้จิตทำหน้าที่ของมันได้ และทำหน้าที่สัมผัสสัมพันธ์ กับสิ่งภายนอกคือรูปที่เข้ามาทางตา เสียงที่เข้ามาทางหู กลิ่นที่เข้ามาทางจมูกรสที่เข้ามาทางลิ้น สัมผัสผิวหนังที่เข้ามาทางผิวหนัง ความรู้สึกที่เข้ามาทางจิตเอง สัมผัสแล้ว ก็เกิดเวทนาคือรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ได้ด้วยดี ถ้ามีตัวจิตเป็นเจ้าหน้าที่ในการสัมผัสแล้วก็เกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์ได้ ครั้นเกิดเวทนาแล้ว จิตก็โง่ต่อไป ในการที่ยินดีในส่วนที่เป็นสุขเวทนายินร้าย ในส่วนที่เป็นทุกขเวทนา มันก็ได้เกิด กิเลส ความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นเพราะความยินดียินร้าย จนเคยชินเป็นนิสัยคือมีกิเลสมีความเคยชินแห่งกิเลส นี่เรียกว่ามันเกิดกิเลส จะเรียกชื่อต่อไปก็คือตัณหา ตัณหานั้นเป็นความอยาก โดยความโง่ ความอยากมีสองชนิด ถ้าอยากด้วยสติปัญญา อยากด้วยวิชาความรู้อย่างนี้ไม่เรียกว่าตัณหาเขาเรียกชื่ออย่างอื่น แต่ถ้ามันอยากด้วยความโง่เขลาไม่รู้ตามที่เป็นจริง จึงจะเรียกว่าตัณหา ฉันน่ารักก็รักน่าโกรธก็โกรธอย่างนี้ก็เรียกว่ามันโง่ นี่มันก็อยากไปตามความรักหรือความโกรธ อยากได้ก็มี อยาก เอาอยากเป็นก็มีอยากไม่เอาไม่เป็นก็มี ล้วนแต่ความโง่ทำให้อยากก็เรียกว่าตัณหา <coughs> จิตมีความรู้สึกเป็นตัณหาคือความอยาก ถ้าไม่มีจิตก็ไม่มีอะไรจะรู้สึกเป็นความอยาก ครั้นเกิดความอยากขึ้นในจิตแล้ว โดยธรรมชาตินั่นแหละมันก็ปรุงความคิด อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าอุปาทาน คือรู้สึกขึ้นมาทันทีว่ากูนี่อยากกูเป็นผู้อยากกูเป็นผู้ไม่อยากไอ้กูเป็นผู้ได้กูเป็นผู้ไม่ได้กูเป็นผู้เสียหายกูเป็นผู้อะไรต่างๆนี่เพราะมีตัณหาคือความอยากจึงได้เกิดมีอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็เคยชินแต่ที่จะยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนหรือของตน ยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นตัวตนก็มีโดยความเป็นของตนก็มี ยึดมั่นในกามารมณ์ก็มี ยึดมั่นในทิฏฐิความคิดความเห็นก็มี ยึดมั่นในความงมงายที่ปฏิบัติสืบต่อๆกันมาก็มี ยึดมั่นในตัวตนก็มีนี่คือความยึดมั่น เต็มอัดอยู่ในจิตในสันดานของแต่ละคน ก็เพราะจิตอย่างเดียวจึงมีอย่างนี้ ทีนี้ก็มีปัญหาคือว่า ทำไปตามอำนาจของอวิชชานั้นๆเป็นการเบียดเบียนตนเองด้วยเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นด้วย หมายความว่าเมื่อทำไปตามความอย